เพื่อนๆครับจากการที่ Bitcoin sideway น่าเบื่ออยู่แบบนี้ แต่ว่าโมเมนตัมบางอย่างเริ่มส่งสัญญาณเตือนมาแล้วครับ จะเป็นสัญญาณอะไรดีหรือแย่แบบไหน ลองไปติดตามรับฟังข้อมูลที่ผมจะมาเล่าสู่เพื่อนฟังในวันนี้ ต้องตั้งใจฟังจนจบทุกวินาทีที่ผมพูด เพราะว่ามันสำคัญมากจริงๆครับ ทั้งในภาพระยะสั้น ระยะกลาง และก็ระยะยาวเอง ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังทั้งหมดเลย ไปรับฟังพร้อมกันครับ ลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 6 เดือน 9 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็เลยนะครับเพื่อนๆกำลังใจจริงๆครับ โอ้โห หลักร้อยเนี่ยค่อนข้างกำลังใจหดหายนะครับ เหมือนจะไม่มีแรงตื่นมาทำคลิปแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมขอเพื่อนๆคนละไลค์นะครับ เพื่อนๆกดให้ผมหน่อยเนาะอย่าลืม Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตกันด้วยนะครับ ใครที่เพิ่งมารับชมก็ฝาก Subscribe ให้ด้วยเนาะ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไง เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆเรามาเริ่มกันที่ Bitcoin ในภาพระยะสั้นกันก่อนจะเห็นว่าจริงๆแล้วเขา sideway น่าเบื่ออยู่ในกรอบแบบนี้เนี่ยมาหลายวันพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย เป็นการปิดหลุด trend line แนวโน้มขาขึ้นนะครับที่เราได้หลุดลงมาถ้าจะเห็นตรงนี้นะจะเป็นเหมือน broadening wedge ในภาพใหญ่นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ broadening wedge ที่เราเป็นสามเหลี่ยมปากกว้างออกแล้วมีการ break out หลุด trend line ก็คือ break out จุดนี้นะครับแสดงว่าโอกาสที่จะร่วงลงต่อก็ยังคงมีจนกว่าว่าจะกลับขึ้นไปยืนบริเวณ trend line ขาขึ้นอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นในมุมมองของ pattern กราฟ รวมถึงถ้าเราไม่ได้มองเป็นในฝั่งของ broadening wedge ตรงนี้ที่เราปิดหลุดมา เราสามารถมองเป็น head and shoulder ได้นะครับก็คือเป็นไหล่ซ้าย หัวไหล่ขวา และก็เป็นการหลุด trend line แนวโน้มขาขึ้นตรงนี้ เนื่องจากอะไรครับมี relation ของแท่งเทียนที่เป็นแท่งกลับตัวตรงนี้นะครับส่วนในภาพระยะสั้น ใช้คำว่ามีโอกาสที่จะปรับตัว rebound ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นการ break high เดิมได้ไหม อันนี้ผมไม่สามารถตอบได้ แต่สิ่งสำคัญที่อ้าวแล้วราคา Bitcoin ในตอนนี้เนี่ยจะเอาไงดีล่ะครับแอดถ้าผมเป็นการเทรดสั้นๆ ถ้าใครรับความเสี่ยงได้ผมก็ได้บอกแล้ว จะลองโฟกัสเป็นการเทรดขึ้นไปเลยก็ได้ SL แถวๆ low เดิม แต่ถ้าเป็นผมเองนะ ผมจะยังไม่เข้าจุดนี้ ผมจะรอ lower low เกิดขึ้นก่อน หรือรอให้ราคาเด้งขึ้นไปก่อนแล้วค่อยไปโฟกัส short ด้านบน ส่วนในช่วงปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ผมจะเข้าเทรดและมันก็ไม่ใช่หน้าเทรดของผม อาจจะเป็นหน้าเทรดของบางคนที่เขามองว่า RR มันคุ้ม อันนี้เพื่อนๆอยากจะเทรดเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ว่าผมเองไม่ได้เทรดหน้าเทรดแบบนี้ ซึ่งสิ่งสำคัญทำให้ผมต้องบอกว่าผมอาจจะรอโซนด้านล่าง เนื่องจากผมเอาสภาพคล่องเนี่ยมาวิเคราะห์เพิ่มเติมด้วย จะเห็นได้ว่าโซนหนาๆเนี่ยจะอยู่ที่เป็นการทำ lower low หรือการทิ้งไส้เทียนใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือราวๆประมาณ 24,000 ซึ่งปัจจุบันยังไม่ใช่ 24,000 ผมก็เลยยังไม่ได้เข้าเทรด แต่ว่าจะเห็นได้ว่าสภาพคล่องด้านบนก็ยังคงมีนะครับแถวๆปลายไส้เทียนเดิมหรืออาจจะแถวๆไม่เกิน 28,000 ต่ำกว่า low นี้ไปก่อน ผมถึงจะเข้าเทรดฝั่งขา long นะ ฉะนั้นแล้วผมเองไม่อยากไปโฟกัส long นะช่วงปัจจุบัน เพราะว่าผมเองไม่อยากสวนเทรนด์นะครับ ตอนนี้นะครับก็คือจะเห็นว่าเป็น trend line แนวโน้มขาลง เด้งไม่ผ่านโดนทุบ เด้งไม่ผ่านโดนทุบ เด้งรอบนี้ไม่ผ่านโดนทุบ และก็เป็นการปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ ด้วย สิ่งที่ผมทำณจุดปัจจุบันก็คือ ผมเองได้มีการเปิดบอร์ดทิ้งเอาไว้อยู่ประมาณ 4 เหรียญครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมมีการวางแผนให้เพื่อนๆเหาฉลามไปประมาณ 1 เหรียญนะก็จะเป็น bitcoin นี่แหละนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาประมาณ 5%นะ คือตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไร ผมก็เลยเปิดบอร์ดไปก่อน อันนี้ก็ผมคงจะ run trend ต่อไปก่อนสักระยะนะครับ 4 เหรียญนี้นะ ก็น่าจะใช้ระยะเวลาไปอีกสักหน่อยนะอาจจะภายในเดือนนี้เลยนะผมอาจจะเปิดไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากก็ไม่รู้จะเทรดยังไงจริงๆ ถ้าราคาเป็นแบบนี้ผมเทรดไม่ได้ ผมก็เลยหันมาเปิดเป็นบอท grid แทนเทรดแล้วก็ไปบอทการเทรด แล้วก็จะมีบอทให้เพื่อนๆเลือกว่าเพื่อนอยากจะเทรดบอทอะไร อย่างผมเนี่ยเทรดเป็น grid แบบ future และใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ OKX นะครับเพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์ OKX จะอยู่ใต้คลิปด้านล่างของผม ตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมการแข่งขันการเทรดเนาะเพื่อนๆสามารถมาเข้าร่วมทีมของผมได้นะครับก็เป็นการเทรดเอามันผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ เพื่อนๆกดที่ลิงก์นั้นได้เลย แล้วก็ได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมที่สูงที่สุดด้วยครับ ซึ่งช่วงปัจจุบันก็ต้องบอกว่าเริ่มเข้าสู่ใกล้เคียงโซน oversold แต่ยังไม่ได้ cross กันขึ้น ฉะนั้นแล้วเราจะต้องรอการ confirm การ cross กันของ stochastic ใน time frame ใหญ่ๆหรือ time frame 5 day หรือแม้กระทั่งการ confirm ของแท่งเทียนสักก่อนนะครับ ซึ่งปัจจุบันยังไม่ได้มีอะไรเป็นการ confirm ว่าราคา Bitcoin ในวันนี้ จะกลับตัวแล้ว ฉะนั้นยังไม่มีครับ อันนี้ในภาพระยะกลาง time frame 5 day นะ อันนี้ยังไม่มีการ confirm เพื่อนๆอย่าลืมนะ ผมไม่ได้บอกว่าราคาจะไม่ปรับตัวขึ้นนะ ผมแค่มองว่ายังไม่ได้มีอะไร confirm และผมก็ไม่ได้ถนัดหน้าเทรดที่จะกดจากช่วงปัจจุบันเพื่อให้ราคาเด้งขึ้นไป อันนี้ผมไม่ได้ถนัด แต่ทีนี้สิ่งสำคัญถัดไปเราปรับมาดูใน time frame สัปดาห์กันบ้าง หรือ time frame week กันบ้าง ก็จะเห็นว่าโมเมนตัมต่างๆ ก็ยังคงบ่งบอกถึงขาลงก็ไม่ได้ต่างจากใน time frame 5 day มากมายสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่น่ากังวลมากไปกว่านั้นเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าใน time frame month เลยนะ time frame ใหญ่ๆ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในปี 2019 ครับเพื่อนๆ หลังจากที่ stochastic มีการ cross กันพร้อมทั้งแท่งเทียนที่บ่งบอกถึงแท่งกลับตัว มีการทิ้งไส้เทียนไว้อยู่เยอะๆนะครับ แล้วก็ในช่วง week เอ้ย month ที่ผ่านมานะ month ที่ผ่านมาโทษทีนะแท่งเทียนมีการปิดกลืนกินแท่งก่อนหน้า มีการปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 2 เส้นนี้ stochastic มีการ cross กันลง ซึ่งเป็นไปได้ไหมว่า นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ราคา Bitcoin มีโอกาสที่จะปรับตัวลงในภาพใหญ่ ๆ ผมไม่ได้หมายถึงภาพระยะสั้นนะ ต้องใช้คำว่าภาพใหญ่ๆนะครับ มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อเป็นแนวโน้มขาลงอย่างต่อเนื่อง ผมค่อนข้างให้นัยสำคัญไปกับจุดนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะใช้คำว่าเป็นขาขึ้นในภาพระยะกลางหรือภาพใหญ่ ส่วนภาพระยะสั้นผมไม่ได้มั่นใจ ผมก็บอกไปแล้วนะครับ ส่วนในภาพใหญ่ผมมองประมาณนี้ว่าโอเคโมเมนตัมบางอย่าง เริ่มเป็นการ confirm แล้วนะว่าโอ้โหในฝั่งของ Stochastic มีการ cross กันแล้วทั้งแท่งเทียนเองแล้วด้วยนะครับก็เป็นการอะไรครับปิดต่ำกว่าช่วงแท่งเทียนที่ผ่านมา ทีนี้พอเรามาดูในฝั่งของภาพระยะสั้นกันบ้าง ถ้าเป็นมุมมองของการนำ frame ก็อาจจะเป็นการขึ้น 2 อาจจะไม่เกินช่วงอะไรครับ order block แถวๆช่วงประมาณ 27,300 หรือประมาณ 27,000 ตัวเลขกลมๆ order block อยู่แถวโซนนั้น เพื่อนๆอาจจะโฟกัสฝั่งขาลงนะครับในการที่ถ้าราคา Bitcoin ปรับตัวขึ้นไปนะก็เป็นการโฟกัสฝั่งขาลงได้นะครับเพราะว่าจะมี order block อยู่ตรงนั้น แล้วก็อาจจะเป็นการปรับตัวลงต่อลง 3 4 5 รวมถึงมุมมองนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นการขึ้นไป test fair value gap นะครับแถวแถว Fibo ที่ 0.5 หรือ 0.618 แถวแถวโซนนี้ก็ประมาณ 27,000 เช่นเดียวกันครับตั้งแต่ 26,700 จนถึง 27,000 เพื่อนๆสามารถโฟกัสฝั่งขา short ได้ถ้าเกิดสัญญาณในการกลับตัวนั่นเองก็ลองโฟกัสแถวๆนี้ดู เพราะว่าถ้าเราเอาในฝั่งของสภาพคล่องมาประกอบในการตัดสินใจแล้วเห็นว่าโซน 24,000 ค่อนข้างมีนัยยะสำคัญและเราไม่ควรปิดโอกาสที่ราคาจะลงมาตรงนี้ แต่จะลงมาวันไหนผมไม่สามารถตอบได้ แต่จะไม่ปิดโอกาสสำหรับใครที่อยากจะช้อนผมมองว่าอาจจะต้องรอแถวๆโซนนี้นะสำหรับผมนะครับผมไม่รู้หรอกว่าราคาจะลงมาไหมแต่ถ้าเป็นผมเองผมคงจะต้องรอแถวๆโซนนี้จากเหตุผลหลาย ๆ อย่างที่ผมเอามาประกอบในการตัดสินใจนั่นเองครับครับเพื่อนๆและใครที่อยากวางแผนเทรดไปกับผมเนาะเพื่อนๆสามารถกดสมัครสมาชิกหน้าช่อง YouTube ของผมได้โดยใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เท่านั้นนะครับตกเพียงแค่วันละ 10 บาท หรือเดือนละ 300 บาทชำระผ่าน Shopee Pay ได้เลยเนาะข้อมูลผมก็จะอัปเดตไว้ใน YouTube แล้วก็จะเป็นใน Discord ห้อง Member นะครับส่วนใครที่อยากเข้ามาฟังมุมมองของผมแบบฟรีๆนะครับผมมีการแชร์ไปแล้วก็คือใน Discord อันนี้เป็นฟรีเลยนะเพื่อนๆฟรีตลอดชีวิตเพื่อนสามารถมาเข้าร่วมพูดคุยกันได้ อันนี้ผมแชร์ไว้ช่วงประมาณ5โมงเย็นก็บอกว่าภาพใหญ่เนี่ย Sto เป็นอย่างนี้นะครับและผมก็เลยมาอัปเดตในช่องอีกทีหนึ่งแต่บางข้อมูลผมก็ไม่ได้มาอัปเดตใน YouTube เพื่อนๆต้องติดตามใน Discord ของผมเท่านั้น และก็เป็นข้อมูลที่ฟรี และน่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนด้วย ยังไงฝากเข้า Discord ได้นะครับ Discord ก็จะอยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างนะครับใต้คลิปเลยว่าเพื่อนๆกดเข้ามาจอยกันได้ครับและผมก็ฝาก OKX ไว้ด้วยเนาะเพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างเป็นการให้กำลังใจผมอีกช่องทางหนึ่งได้เช่นเดียวกันครับและก็มีกิจกรรมการแข่งขันการเทรดด้วย สามารถมาจอยทีมกับผมได้ครับโอเคผมขอสรุปทิ้งท้ายนะครับในภาพระยะสั้นผมเองไม่ได้มั่นใจกับการที่ Bitcoin sideway อยู่แบบนี้เขาอาจจะขึ้นหรือลงก็ได้ทั้งนั้น ซึ่งผมเองคงจะไม่เปิด position long หรือ short ณจุดปัจจุบันเพราะว่าผมไม่ได้มั่นใจ ผมเอาให้ดูให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้นั่นก็คือการเปิดบอท grid ไปก่อนนั่นเองนะครับอ่ะก็จะเป็นการเปิดอยู่ 4 เหรียญด้วยกันที่ผมเปิดอยู่นั่นแล้วครับเพื่อนๆสิ่งสำคัญเลยคือสภาพคล่องที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญ และก็มีมูลค่าที่สูงพอสมควร อยู่ราวๆประมาณ 24,000 ดอลลาร์หรือ 23,900 ดอลลาร์โซนสีแดงๆตรงนี้ครับเพื่อนๆสิ่งสำคัญเลยถ้าลงมาแล้ว ราคาดันไม่เกิดพฤติกรรมในการกลับตัว มีแนวโน้มที่ราคา bitcoin จะร่วงลงอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยๆก็คือลงไปปิด gap ที่โซน 20,000 ดอลลาร์ ซึ่ง gap ตรงนั้นผมก็เอาไปเพื่อนดูอยู่บ่อยครั้งนะครับทิ้งเอาไว้อยู่ที่โซน 20,000 ตรงนี้ยังไม่ได้ลงมาปิดเลย ฉะนั้นแล้วครับเพื่อนๆ ในภาพระยะสั้นถ้าใครอยากจะช้อนรอราคา bitcoin อาจจะลงมาแถวโซน 24,000 หรือ 23,900 ดูว่ามีสัญญาณในการกลับตัวไหมค่อยเข้าเทรด หรือบางคนไม่อยากจะรออยากจะช้อนจุดปัจจุบันเลยก็ได้ เพื่อนๆจะ cut loss ตรงไหนเนี่ยก็ลองไปวางแผนกันดู ซึ่งผมเองคงจะไม่ได้ช้อนณจุดปัจจุบันเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าเทรดของผมนั่นเองครับเป็นบ้างครับเพื่อนๆกับข้อมูลในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับผมขอแค่กำลังใจเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือกดไลค์ผมกดไลค์เนาะอย่าลืม Subscribe นะครับถ้าใครได้เพิ่งได้มารับชมแล้วก็ติดตามนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตกันด้วยนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ